สวัสดีค่ะ ครูอ้อมสุภัสสร Kongsri นะคะ เป็นทีมงานอาจารย์แดงค่ะ
ครับ ผมเห็นมี FC ของพี่
ค่ะ
ถามตลอดในไลฟ์พี่บ้างถามในใต้คลิปบ้างว่ากรณีที่เราเป็นฝ่ายถูกคู่กรณีชนแล้วเราบาดเจ็บ หรือบางท่านอาจจะถึงขั้นเสียอวัยวะบางท่านอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเราสามารถเรียกร้องอะไรจากคู่กรณีได้บ้างครับ
อันนี้ก็คือกรณีถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็น
เอาเจ็บก่อนเอาเจ็บก่อน
กรณีบาดเจ็บนะคะ กรณีบาดเจ็บสามารถเรียกร้องหนึ่งค่ะ ค่ารักษาพยาบาลทั้งที่มีใบเสร็จและไม่มีใบเสร็จ
ครับ
ค่ะ ข้อที่2ก็คือค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ค่ารถค่าเดินทาง ค่าอาหารของคนเฝ้าไข้
อืม อืม
พ่อแม่ ที่หรือพี่น้องที่ไปเฝ้าไข้ที่โรงพยาบาลให้กับคนเจ็บเพราะว่าคนเจ็บต้องนอนพักรักษาตัวนะคะแล้วข้อที่3ค่ะ
คนเจ็บช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อืมอืม
ค่าขาดรายได้ค่ะ ค่าขาดรายได้ เช่น คนเจ็บทำงานแล้วไม่ได้ไปทำงานเขามีรายได้ต่อวันเท่าไหร่หรือต่อเดือนเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วก็หารมาเป็นสัดส่วน แต่ถ้ากรณีที่ไม่ได้มีรายได้เป็นเงินเดือน
อืม
แต่เป็นรายได้อิสระ ค้าขายอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ใช้ statement ได้หรือหลักฐานที่แสดงได้ว่ามีรายได้เท่าไหร่ใช่ค่ะ
มีรายได้วันละเท่าไหร่เยี่ยมมากครับพี่อย่างอื่นครับ
แล้วก็ต่อไปค่ะ ข้อที่4นะคะ ความสามารถในการทำงานค่ะ เช่นถ้าณปัจจุบันมันมีเคสก็คือคนที่ทำงานราชการอยู่และทีนี้ประสบเหตุสูญเสีย
อืม
ขา แล้วเขามีความรู้สึกว่า ไม่สามารถไปทำงานได้แล้ว เขาไม่มีความมั่นใจที่จะไปทำงานได้แล้วอะค่ะ เขาก็ต้องลาออก
อืม
ตรงนี้ก็สามารถเรียกได้ค่ะ
เขาเรียกว่าค่าเสียความสามารถในอนาคตจากงานที่เขาทำอยู่ครับพี่เยี่ยมมากครับและอย่างอื่นครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ค่าทนทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจในกรณีเนี้ย จริงๆใครก็ไม่สามารถประเมินได้ว่ามันทุกข์ทรมานต่อจิตใจแค่ไหน
อืม
ก็ให้เทียบว่าถ้าเราอย่างเราสูญเสียขาเนี่ย
อืม
เรามีความทุกข์ใจขนาดไหน เราไม่สามารถมีขาที่เดินได้มัน
อืม
สะเทือนใจมากๆเลย
อืมเห็นคนอื่นก็ออกกำลังกายกัน
มันเป็นความ ใช่ มันเป็น
เราก็ออกไม่ได้
ความรู้สึกที่ มันประเมินค่ายากมาก เพราะฉะนั้นต้องเขียน
แล้วตลอดชีวิตด้วยนะ
ใช่ค่ะ มัน
ต้องเขียนเรียกร้องไป
เป็นต่อสภาพจิตใจของเขา
ครับใช่ครับพี่
ต่อไปข้อที่6นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าสูญเสียค่ะ สูญเสียอวัยวะในเคสนี้ก็คือสามารถเบิกได้นะคะ กรณีที่สูญเสียนะคะ ก็ถ้านิ้วขาดนี้ 200,000
อืม
ค่ะ ถ้าเกิดทุพพลภาพถาวรนะคะ ก็ 300,000 แต่ถ้าถาวรสิ้นเชิง
อืม
500,000 ค่ะ
อืมอันนี้เรียกจากพรบคู่กรณีนะครับครับเยี่ยมมากครับพี่นี่แหละครับหลายคนไม่รู้ว่าเราควรจะเรียกอะไรนะครับพี่อ้อมครับพี่อ้อมไลฟ์อยู่นะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
มี FC ติดตามพี่อ้อมเป็นจำนวนมาก อยากฝากอะไรถึง FC พี่วันนี้ไลฟ์คู่อาจารย์
อ๋อ สวัสดีค่ะ FC ครูอ้อม สวัสดีค่ะ FC อาจารย์แดงนะคะ ก็คือว่า FC ครูอ้อมนะคะ ติดตามครูอ้อมมาปีกว่าแล้วแล้วก็ครูอ้อมก็ไลฟ์ประจำ
อืม อืม
วันนี้ได้เจอตัวเป็นๆของดรอาจารย์แดงค่ะ
ตัวเป็นๆตัวจริงๆครับ <laughs> ครับ
ได้เจอตัวเป็นๆของดรอาจารย์แดง ความรู้ที่ครูอ้อมได้มาก็จากท่านดรนะคะแล้ววันนี้ตัวจริงเสียงจริงค่ะขอบคุณมากสำหรับหลายร้อยกรมธรรม์ที่มาจากช่องทีทีของครูอ้อมนะคะ
ครับครับ ครับ กล้องทีทีครับครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ความรู้ เป็นความรู้ที่ถูกต้องแม่นยำแล้วก็ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ครูอ้อมได้ดูแล
อืม
และ เหนือกว่านั้นก็คือนอกจากจะมีครูอ้อมเป็นที่ปรึกษาให้คุณแล้ว ยังมี
ยังมีอาจารย์ดูแลให้อีก
ดรอาจารย์แดงดูแลอีกด้วยค่ะแล้วก็
ได้ครับเยี่ยมมากครับ
ขอบคุณดรอาจารย์แดงที่ FC ดรอาจารย์แดงด้วยนะคะ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาอยู่ในช่องของดร
ใช่การันตีครับนี่คือตัวจริงเสียงจริง FC ของอาจารย์และ FC ของทุกท่านนะครับ ไว้ใจได้เพราะว่าทุกท่านอยู่ใต้ การดูแลของอาจารย์นะครับมืออาชีพดูแลท่านแล้วถ้าเกิดเคสไหนที่มันยากซับซ้อนขึ้นอาจารย์ดูแลให้ทุกเคสเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังใครเป็นลูกค้าเราคนนั้นโชคดีขอบคุณครูอ้อมครับสวัสดีครับ ครับ ในกรณีที่ลูกค้าเราสมมติลูกค้าเราซื้อพรบกับเราซื้อประกันภาคสมัครใจกับเราไม่ว่าจะเป็นประกันประเภท1 2บวก3บวกหรือประเภท3ก็ตาม
ค่ะ
เกิดลูกค้าเราพลาดไปชนคู่กรณีบาดเจ็บ
ค่ะ
เสียแขนไปหนึ่งข้าง
ค่ะ
รถยนต์เสียหายด้วย
ค่ะ
ประกันเราทั้งพรบและสมัครใจช่วยลูกค้าเราให้เดือดร้อนน้อยที่สุดอย่างไรบ้างครับ
อย่างกรณีที่แขนขาดอย่างตัวอย่างที่อาจารย์
ขออนุญาตลงไว้แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาสนับสนุนกัน
ไม่ต้องพูดแขน
ใช่
นะคะ
ขาดแล้ว
ใช่ค่ะยกตัวอย่างก็คือว่า
สวัสดีค่ะ